โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่าน ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับก็อยู่กันใน WarZ Server เถื่อนสัตว์ C เหมือนเดิมนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับผมเถื่อนสัตว์ C Return ผมกลับมาอย่างแรกเลยคือ ใครตามผมมาเล่นจากคลิปนี้นะครับ ของตามเปลี่ยนใหม่ทุกคน เพราะว่าตามมานะครับผมนี่ฮะรับของทุกอย่างในภาพนี้ฟรี นั่นก็คือเซตใหม่นะครับทุกคนพร้อมกับนี่ครับ ชื่อไทยกับชื่อสีฟรีนะครับผมเอาไปเปลี่ยนกันได้ แล้วก็ GC อีก 50 ล้านนะครับพอแล้วผมจะแปะลิงก์กลุ่มไว้ให้ใต้คลิปนะครับทุกคนซึ่งของโปรโมชั่นปัจจุบันเนี่ยก็ยังคงเป็นเซตนี้อยู่นะครับทุกคนนี่ฮะแล้วก็ของต่างๆนานาประมาณนี้แต่หลักๆวันนี้ที่ผมจะมาทุกคนที่สัญญากันไว้ก็คือวันนี้ผมจะมาทำการรีวิวเซตสั่งทำนะครับผมก่อนจะไปรีวิวเนี่ยขอพูดก่อนว่าเซตสั่งทำเนี่ยแอดมินฝากมาบอกว่าไม่จำเป็นต้องแบบว่าราคาแพงๆหรือหลักหลายร้อย5,000หรือพันขึ้นไปนะครับทุกคน เพราะว่าสั่งทำเนี่ยแค่หลักร้อยก็คุยกับแอดมินได้นะครับทุกคนสามารถไปต่อราคาคุยแอดมินได้เลยนะครับไม่เกี่ยงราคาเพราะว่าแอดมินบอกว่า เปิดใจทุกคนคือเข้าใจสำหรับสายงบน้อยก็สามารถสั่งทำได้นะครับทุกคนอย่างที่บอกไปเพราะงั้นแล้วคือใครแบบว่าสนใจอยากทำเซตสั่งทำเนี่ยก็ทักไปที่เพจแอดมินได้เลยนะครับคุยกับแอดมินได้เลยว่าอยากได้ราคานี้ได้ไหมได้ไหมอะไรเงี้ยก็คุยได้เลยนะครับทุกคนตามนี้ส่วนสายฟรีก็ไม่ต้องแปะน้อยใจไปนะครับว่าเฮ้ยมีแต่คนทำสั่งทำเพราะว่าเซิร์ฟ no สั่งทำก็มีให้เล่นนะครับและอย่างหนึ่งคือเซตโปรโมชั่นเนี่ยก็ใช้ได้ทุกโปรโมชั่นนะครับเพราะว่าโปรโมชั่นเนี่ยมันจะโหดในโปรโมชั่นนั้นๆนะครับก็สามารถเล่นได้ทุกเซิร์ฟทุกคนตามนั้นโอเค ทุกคนเข้าเรื่องดีกว่า เราไปหาเกรียนคนเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าผมไปเล่นเสร็จเนี่ยผมก็ต้องแจกกล่องเหมือนเดิมซึ่งวันนี้safe zone คนเมื่อกี้20กว่าคนนะฮะตอนแรก25คนน่าจะตายห่ากันไปไม่รู้โดนอะไรตบทุกคนจาก25เหลือ18นะครับทุกคนแต่วันนี้เดี๋ยวแจกของท้ายคลิปเหมือนเดิมแต่ก่อนจะแจกเนี่ยก็ขอเล่นสั่งทำหน่อยละกันเพราะว่าวันนี้แอดมินให้สั่งทำซาสึเกะผมมาซึ่งมันคือเซตราคา 10,000 ทุกคนสั่งทำ 10,000 บาทนะครับลิ้นเป็นไร บอกเลยว่าไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นแน่นอนนะครับว่าไม่มีใครรู้ว่าเซตเราเป็นเซตอะไรอะทุกคนเข้าใจไหมคือมันไม่รู้ว่าคือเซตผมโหดอะครับทุกคนเข้าใจไหม แค่แหละ แต่คนในเซิร์ฟนี่น่าจะมีแบบว่าสั่งทำมาเยอะแล้วแหละแต่ก็มันเป็นเซตบกว่าได้เพราะว่า <coughs> อย่างที่บอกไปบางทีราคาเราก็ไม่รู้เท่าไหร่บางทีคนทำมาแบบกากๆอะราคาเป็นหมื่นก็มีใช่ป่ะ
ยิวมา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 
นี่มารู้เยอะ ถ้ารู้ก็ มันรู้ว่ะทุกคน
ไม่ใช่เหรอวะ
ถ้ามันรู้ก็ไม่ต้องปลอมอะไรไอ้เหี้ยว่าจะปลอมตัวซะหน่อยนึงอะ
ไอ้เหี้ยยุยไอ้เหี้ยยุยมาแล้วไอ้เหี้ยยุย
ไอ้เหี้ย โอ้โห ว่า
กระปาไม่ใช่เหรอครับกระปาไม่ใช่
จะปลอมตัวซะหน่อยเดี๋ยวนะทุกคน
เหี้ยยุย
ผม
เหี้ยยุยตัวปลอมเหี้ยยุย
เหรอยิว
ซาสึเกะกูหายไปนะแอดมิน ทำไม่ได้ด้วยนะแอดมินหรือว่าซาสึเกะกูมาเนี่ย
มึงตุ่มหมึก
ไอ้เหี้ยไม่ได้ทุกคนผมขออ
กดต่อไอ้เหี้ย
อกไปดูแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน
อะไร
ไอ้เหี้ยเอ้ย ทุกคนไปมึงนะ หรือว่าแอดมินเอาสั่งทำไว้ตัวอื่นคิดได้ไงดีแอดมินคงไม่ลืมหรอกมั้งเออลืมหลายคลิปอะนะไอคลิปนั้นก็ลืมเอากล่องให้กู อยู่นี่ซาสึเกะสั่งทำอยู่นี่ปะเธอไอเราก็นึกว่าแอดมินลืมใจหายใจคว่ำไอสัตว์แล้วรู้สึกว่าเด็กปากดีเยอะด้วยทุกคนสั่งทำตบมาเลยแล้วกันนะครับผมไม่ไหวละคือบอกเลยว่ามึงมามีเรื่องกับปากดีคือแบบมาถึงก็ปากดีเลยก็แอดมินบอกเลยว่าผมจัดให้ครับผมก่อนจะแจกคนก็ขอตบพวกปากดีก่อนผมจะตบเฉพาะพวกปากดีแล้วกันนะครับประเด็นคือถือว่าเป็นการลอง damage เซตหมื่นให้ดูด้วยนะฮะก็ไม่รู้จะ มันจะถ้ามันใส่เซตถึกๆก็อาจจะตายยากอยู่โดยเฉพาะโปรโมชั่นใหม่ทุกคนเพราะว่ามันสามารถต่อก่อนได้แต่ถ้าสู้หนึ่งก็คงไม่ไหวหรอกครับแต่ถ้าให้พอวิ่งหนีให้จุกได้ก็ น่าจะไหวอยู่แหละทุกคนนะครับ มาผมได้เป็นตัว 2,000 เก่านะครับเบียร์คู่รัน 2,000 เก่านะฮะ รู้สึกว่ามันจะรู้เยอะนะรู้สึกกระเป๋าบวกความสามารถมีไหม ไม่มีใช่ไหมก็ ใส่กระเป๋าเอาเท่ๆแล้วเอาโกโก้ไว้เก็บของพวกมันแล้วกันนะครับเอาของพวกมาแจกเพิ่มทุกคนนะครับบอกเลยว่าใครปากแซบมึงล้อแตกเลยเฮียแค่นั้นแหละนะครับ ก็ว่าอยู่ทำไมคนจาก25คนเหลือ18 19คนแสดงว่าไอ้แก๊งนี้มันลุมตบใช่ไหมเออแก๊งมึงแบบแก๊งเดิมใช่ป่ะไอ้เหี้ยแก๊งเดิมเลยป่ะบอกกันเลยว่าใครปากดีกูดึงมาตบแค่นั้นแหละนะครับคลิปนี้ฮะเหมือนเดิมก็คือมารีวิวสั่งทำแต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะมาแบบปกติใช่ป่ะเออ ตอนแรกก็ว่าจะมาแบบปกติแหละแต่คือมันรู้เยอะ รู้เยอะก็ไม่ต้องเล่นแค่แหละคือรู้เยอะก็ไม่ต้องเล่นแค่แหละนะไม่ยาก รู้เยอะมึงก็ไม่ต้องเล่นแค่แหละไอ้เหี้ย แค่แหละรู้เยอะก็ไม่ต้องเล่น แค่แหละ รู้เยอะก็ไม่ต้องเล่นไอ้เหี้ยแค่แหละ กูบอกแค่นั้นพอ ตุ๊ตู่ละก็มาว่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนว่าใส่พันใหม่ล่อเลยแล้วกันทุกคน
เดี๋ยว
ไม่ต้องรับไม่ต้องรับกูไหวไอ้เหี้ย
ยิง
กล่องคุยอะไรมาถึงแจกกล่องให้เกินไปหรือเปล่า เกินไปหรือเปล่า พันพา <laughs> ถือคุยเฉยถือคุยเฉยมาเถอะ เอาเซตที่แทนเอาเซตที่แทนมา อ่ะกูว่าจะเข้าไหนใครเปิดเสียงกูขอปิดเสียงนะครับกูเตะเลยแล้วกันนี่เย็ดแม่เสียงดังเตะมั้งเลยนะครับ
ยิงเล่นสั่งถามป่ะเนี่ย
ใครจะเปิดอีกไหมใครจะเปิดเสียงอีกไหม เมื่อกี้ใครตีกูมานะ
แล้วว่า
ใครอ่ะชื่อว่าอะไรอ่ะ มึงชื่อว่าอะไรอ่ะ
กูเพื่อนรัก
อ่ะกูเข้าหน่อยแล้วกัน น่าใจแชมป์ก็มาใครเปิดไมค์กูเตะใครเปิดคลิปกูล้อเลียนกูเตะได้สัตว์มาเดมาเดมาเด
เฮียยูไอโง่
โหทุกคนโหโหเข้าเดเข้าดังเข้าเดเข้าดังเข้าเดเข้าดังส่วนเฮียอะไรอ่ะ ช่างมาดิสั่งทำใครตัวไหนปากแซ่บมาดิตัวไหนปากแซ่บมาดิตัวไหนปากแซ่บมาดิเออสั่งทำหมื่นนะครับแต่จริงคือเซตนี้ไม่มีใครมีนะครับมีให้ผมมีคนเดียวนะต้องเข้าใจว่า มันคือสั่งทำหมื่นนะครับ มาสั่งทำหมื่น ห้องพ่อมึงเข้าไปในห้องกูมีปมกับห้องอยู่ที่นี่ไม่เคยดูคลิปกูไงวะไอ้เหี้ยกูมีปมกับห้องเยอะอยู่ไอ้สัตว์ ตัวที่ RGB ตัวที่ RGB ไอ้สัตว์มาดิ
ไข่ศพเปียกปะเนี่ย
ส่งเย็ดไปที
มาดิสั่งทำ
นี่เจอเพื่อนกูเก็บไปหนึ่งลาย
ไอ้เหี้ย damage
เก็บไปหนึ่งลายเหี้ยกูไม่ได้ฆ่าใครเลยสัตว์ไอ้เหี้ยก็อวยเกิน
ยู
มึงก็อวยเกินมึงอวยเกินไปหรือเปล่าแค่แหละ
สัตว์เจอยูเพื่อนกูไปเย็ดแม่เด็กเหี้ยแอคเหรอ
ตื่นเต้นเยี่ยงหนา
เออตื่นเต้นเหี้ยหนาไอ้สัตว์ เตะให้ด้วยใครเปิดมาอีกกูเตะนะครับแค่นั้นแหละเออดิเอาดิเอาดิ
เจอเยี่ยยูสวนเย็ดแม่
เอาดิ ยูไอ้เหี้ยนี่ก็อวยกูเกินกูไม่ได้ยิงใครเลยสัตว์ไอ้มึงอวยไปหรือเปล่ากูถามจริง
ไปหนึ่ง
นี่เดี๋ยวคิวแรกเออเดี๋ยวคิวแรก
สาม
ยูบ้า
เดี๋ยวแจกกล่องเดี๋ยวแจกกล่องในคลิปนะครับไม่ต้องกลัวแจกของในคลิปแจกกล่อง
ยูเพื่อนเบาแล้วไอ้สัตว์มึงไม่เบานะยู
วันนี้แจก 300ด้วย
ไอ้เหี้ยปืนมัน damage 65,000ใครจะสู้มันได้วะ
ไอ้เกินไปหรือเปล่า65,000 30,000
เหี้ยพูดไม่หยุด
ไอ้เด็กว่าเด็กแค่นี้ก่อน
คนเดียวมันไม่ได้มีเป็นแฟนแบบพวกมึงไอ้โง่
เออเอาดิเอาดิเอาดิดึงมือตบต่อยปะล่ะ
ไม่สี่ไหมสี่ไหม
ไอ้
เออ
RGD 01เดี๋ยวว่าคนนี้ก่อนเดี๋ยวคนนี้ก่อน
เพื่อนกูเนี่ย
RGD 01 4
เอายิวกระโดดทำไมยิวเซตยิวก็ยิว
ไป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 กูจะเอาไอ้ที่นี่มาตบกูจะเอาไอ้ที่นี่มาตบ
เลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอามันเอามันเอามัน
มันปาก
เอามันเอามันเอามัน
ยิงลูกน้องกูทำไมฮะ
เอามัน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 
น้องกูทำไมฮะ
มึงโดนทัตตี้บอกโดนทัตตี้โดนทัตตี้
พ่อมึงนะไอ้ยิวเฮ้ย
โดนทัตตี้ไอ้เหี้ยนี่กูเจอมึงทุกคลิป กูเจอมึงทุกคลิปนี่ต่อไปก็มึงเลยต่อไปก็มึงเลยละกันนี่แคนปากดีหรอแคนปากดีหรอ
เหี้ยเฮ้ยยิว300
แต่กูนึกว่าอย่างเงี้ยปากดีกูชอบไอ้เด็กเหี้ยกูเจอทุกคลิปก็ยังปากดีทุกคลิปได้300ได้ดิไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา300จำมึงคิวจำมึงคิวแค่แหละไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาขอมาจัดให้แค่แหละโอ้โหที่มาดิ
จะตายแล้วตายแล้วตายแล้วจะตายแล้ว
มึงขยายตีเพิ่มที่เอาเฮีย
ยิวไล่ซีโร่ทูตัวเดียวเลยยิวเพื่อนรัก
300มึงอยู่300ว่างั้น เฮียเข้าหัวไม่เข้าหัวเลยเอ้ยมือแล้วมือแล้วมือแล้วแตกเรียบร้อยจับมือคิวจับมือคิวไอพี่มาต่อไอเฮียมาต่อไอตัวปากแซบปากแซบปากแซบ
ยิงอีกยิวฟังกูยิง
อะไรไม่ได้เลย
นี่แตกรอบดึงไอเฮีย บอกแค่นั้นแหละ
นี่
นี่นี่นี่เอา06เอา06อะ
ยอนเนี่ยมัน
ปะปะยอง
ยอนไอ้สัตว์
ยิวยิงหมดเลยยิวไม่ต้องสน
เออยิงหมดยิงหมดเออที่นี่ก็โอยกูเกินมึงใช้มึงหลอกใช้งานกูปะเนี่ย
เออยิวเอามันเออแต่ตัวนี้แหละยิวเออตัวนี้ยิว
หล อกใช้งานกูหรือเปล่าเดี๋ยวมันมีใครปากแซบมาแก๊งนั่นแหละไอ้06ไอ้06
นี่ไอ้
ไอ้เฮียดิดึงมาตบดึงมาตบดิกูบอกเลย มันปากแซบมาเรื่องแค่นี้กูเจอทุกคลิปปากแซบทุกคลิปนะทุกคนใช่ไหมเออต้องไหมนะไอ้ห่า <laughs> ด่าไปโดนยิงไป ไอ้ที่นี่มันหลอกใช้งานกูไม่ได้ไอ้สัตว์คุยใช้กูยักกระทาดไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
เออยิวยิง
เดี๋ยวว่าไอ้ศูนย์หนึ่งต่อไอ้ศูนย์หนึ่ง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 
ขาวดิยิว
ไอ้ศูนย์หนึ่งตายไอ้ศูนย์แต่ของเขาตายแล้วศูนย์หนึ่งไอ้ ไม่ได้เปิดใบไม่ได้เปิดใบแล้วศูนย์หนึ่งไอ้อะ
ดีเกินแล้วเกินเบอร์แล้วมึง
เออด่าดิด่ามึงด่าดิมึงด่ามันสวดดิ อย่าให้กูได้เปิดใบอ่ะ
เป็นตัว
ตึกดีตึกดีรออะไรอ่ะเซต30,000นี่คือเล่นเป็นของโชว์เฉยนะครับเพราะว่าหมื่นเนี่ยไม่มีใครมีนะครับตอนนี้ไม่มีใครมีนะครับเข้าใจไหมว่า
เดี๋ยว
เดี๋ยวเอายี่ไอ้ยี่ปากแซ่บอ่ะไอเด็กเกี้ยอ่ะไอเด็กเกี้ยเนี่ยเอามาดิ
ยิวเยี่ยมด่ามึงซะขนาดนี้
เอาดิเอามาฆ่าเอามาฆ่าดึงลงน้ำดึงลงน้ำฆ่าบ้างดิ
เอาเลยยิว นี่โง่
นี่แตกซะ
เอิญ
ไอ้คนนี้06
อีโง่อีเอิญลูกอีโง่อีเอิญ
เดเอาสไปเดอร์แมนด้วยเอาหมดอะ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 
ได้ไปพวกเราซัด
ซัดไปไม่ได้ซัดซัดไปไม่ได้ซัดพวกเราซัดพวกเราซัดเรียบร้อย สวยสวยสวยทำดีทำดีทำดีเอ๊ะมึงอยากแตกแล้วมึงอยากแตกสไปเดอร์แมนกูมึงในรอบไรเฮียไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์กูปล่อยเพราะมึงเห็นสงสารมึงนะไอ้เฮียมานี่ไงไอ้สัตว์
อยู่ว่ามึงยิงไอ้พวกไก่ดีกว่า
เออแค่นี้ดีกว่าแค่นี้ดีกว่าเออยิงพวกปลาแซบดีกว่าลุมยิงมาดีกว่าแก๊งเนี่ย
เออนะกูเบิร์นเออนะกูเบิร์นนะกูเบิร์นว่ามึง
ดีมึงเบิร์นในน้ำหรือเปล่าล่ะ
นะพี่
ดีแต่ขาน้ำไปดิ ดึงลงน้ำตบมึงเลยสัตว์แก๊งไม่กลัวให้หมดเลยแก๊งอะทุกคน RGD RGD เอาหมดเลยขี้แค่นี้มาทุกคลิปแล้วมึงแกพวกมึงแก
อีเอิญเดินกูเบิร์นอีเอิญอีเอิญอีโง่อี
ปากแซบทุกคลิปเอาทุกคลิปบอกเลยว่า
เฮ้ย
ใส่
เอิญอีโง่อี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 โง่อี
300 300 300 300
ก็ด่ามันด่าเอิญกูเจ็บไปแล้วกูต้องเจ็บไปแล้วกูด่าเอิญอะ
อีโง่ นี่เถอะละไอ้ยูยูตัวนี้ดิยูตัวเนี้ยยูตัวม่วงเนี่ยยู
สัตว์เขามาเล่นดีๆไม่ชอบไปด่าเขาไอ้ควาย
เออสมควรโดนสมควรโดนใช่ไหมเออใช่แต่มาเนียนเสือกรู้เยอะคือเรารู้เยอะอ่ะเออรู้เยอะไปหรือเปล่า
ทำไมอะยิวทำเพื่ออะไรวะเฮ้ย
ทำอะไรวะ
อะไรแล้วทำไม
กูอยากชอบไอ้สุด
ไอ้เด็กเหี้ย
กูอยากชอบไอ้สุดดึงเลยอ่ะนี่อ่ะรู้สึกว่าโจทย์มึงก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่แค่กูที่ไม่ชอบมึงกันอ่ะ
ควายเดินทางนั่นน่ะไอ้เหี้ย
คนในเซิร์ฟของก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยไอ้ห่า โอ้โหเหี้ย เริ่มเข้าพ่อแล้วว่ะไอ้สัตว์เดี๋ยว
เยอะเอาตัวที่ด่าด้วย สาม
เดี๋ยวปะ
มาเล่นพอยิว
ตัวที่ด่าที่ด่าวะ
มาเล่นยูเพื่อน
เยอะทำเลยไอ้เหี้ยพวกมึงเยอะขนาดเนี้ยควาย
อ่ะเดี๋ยว
ฟรี
ยิวเอา2,000มาเล่นพอยิว
สัมผัสมาเล่นพอมึงจะลุกตบกูสิ
ดึงทำเพื่ออะไรวะเยอะไอ้สัส
กูไม่ได้หลอกมาแล้วกูจะเกณฑ์ให้สุดแล้วนะเกณฑ์ให้สุดเลยละกัน
เยอะไม่เคย เหี้ย
เกณฑ์ให้สุดเลยละกัน <laughs> ไอ้เหี้ย
เด็กเหี้ย
ว่ายน้ำตายว่ายน้ำตาย
ไปยิง300ยิง300เราไม่ได้มันก็ไม่ได้เว้ยไป
ใช่ไหมเพื่อนมันไม่ได้เราไม่ได้ก็ไม่ได้ใช่ปะเพื่อน
ได้
พูดถูกปะใช่ไหมเราไม่ได้มันก็ไม่ได้ใช่ปะเพื่อนพูดถูกปะเล่น300อย่างเงี้ยคือแบบ คือ
ยิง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 
นี่ตายไม่มีใครได้แค่แหละ
นี่ 300 แตก
ไม่มีใครได้ใครมายิงกูหาตัวยิงก่อน กูหาตัวยิงกูก่อน
เล่นหน่อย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 
ใครวะใครวะใครวะ
มันไม่ไหว
มันพอยังมันพอยังมันพอยัง
ตัวอ้วน
มันไม่เรียกว่ะมันไม่เรียกว่ะไอ้มันไม่เรียกว่ะสักหน่อยวะ
ดึงเหี้ยอะไรครับพี่เหี้ยอ้วนคอ
สักหน่อยวะ ไอ้เหี้ยอ้วนใครอ้วนมันไม่ถามจริงเหรอเฮ้ยมึงว่าหัวแคนมึงก็เปล่ามึงว่าไอ้โอมไม่ได้มึงบูลลี่โอมไม่ได้ไอ้ห่า
นี่ปัญญา
เยอะโง่
เอ็นมันก็ไม่ได้เก่งแล้วว่า
เยอะล้านรู้อีเอิญล้าน
เดี๋ยววะชื่อว่าเฮียไอ้ชื่อปะ
ควายไอ้เหี้ย
ทาคากาชิปะ
ก็โดนยิง
นี่ตายซะแค่ก็ตายซะแค่แหละ
โดนดึงอยู่เนี่ย
แค่ก็ตายซะแค่แหละก็โดนอยู่แค่แหละเออ
เฮ้ยมันไม่มันนะเว้ยพวกต้องมานั่งไม่มันนะเว้ยไปด่ามัน
โง่ลูกอีโง่
เออไม่บัด
ควายต้องมานั่งยิงไก่
ที่กูโดน
ต้องมานั่งยิงไก่ลอยน้ำเนี่ยไอ้สัส
แตกรู้อ่ะ
ใครสับตัวไอ้รับเนี่ยเออ
โดนกูเบิร์นเยโดนกูเบิร์น
อะไรจะเรียบอ่ะ เอ้ยอยากโดนสั่งทำจริงว่ะสั่งทำคนสมเปียกอ่ะสั่งทำคนสมเปียกอ่ะอยากโดนจริงว่ะ
ไอยูไปซีโมไอยู
<laughs> มึงห้ามกูไม่ได้หรอกเออ
ไอยูนี่ก็แขนไม่หยุด
แขนไม่หยุดมึงก็สั่งกูไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยกูก็ช่วยมึงกูแบบมันมีคนยิงกูแค่แหละนี่ไงไอ้สัตว์เรามีสกิดกูเสีย อะดิอะดิ ไปป่ะไปป่ะ
ยิวเอาพันมาเล่นพอ 500อ่ะ
เอา
มาสั่งเขาไอ้ควายดุมด่าเขาขนาดนี้เราเยอะด้วยไอ้เหี้ย
พูดถูกพูดถูกพูดอีกก็ถูกอีกแกพูดอีกก็ถูกบวกหนึ่ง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 แค่บวกหนึ่งบวกหนึ่งพูดอีกก็ถูกอีกไอ้เหี้ยพูดที่โดนใจโดนใจกูไหวเหี้ยไอ้เหี้ยลิ้นพันและสัตว์ พูดโดนใจกูมากเลย ไอ้สุดหนึ่งมันท้อแล้วนะว่ามันเริ่มแผ่วแล้วว่ะมันไม่ค่อยด่าแรงแล้วมันพอ มันท้อแล้วทุกคนมันร้อนแล้วว่ะว่ามันร้อนแล้วว่ะท้อแล้วว่ะ ทุเรศนิสัยมึงอะเอาว่ะยิงบ้วยควายน่าจะเพศดี <laughs> ร้อนเอาให้ร้อนหนักทุกคนเอาให้หนักแคนปักดีไงฮะ มาเฉยก็คือแบบด่าผมก่อนนะทุกคนใช่ป่ะเออสมควรโดนอีโอเดกูเบิร์น ไอ้เหี้ยมาดิมึงไม่ต้องเล่นทั้งวันวันเนี้ยแค่แหละ ก็จะมาแบบดีๆไม่ชอบไอ้ห่า
เออแบนมันไปเลย
ไปแบนไม่แบนผมไม่แบนขี้เกียจไปให้บินปลดแบนนะมันลำบากแอดมินนะครับทุกคนแค่นี้พอแก้ให้มันร้อนพอ แก้ให้มันร้อนพอทุกคนให้มันพอร้อนพอ
มาแบนกู
เติมยิงกูตายหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
อีกูตายอ้าปากแค่นั้นแหละใช่ไหม
เพื่อนแล้วค่อยให้มันไปปลดกับพี่ก๊อตเอา
ไปเอาขี้เกียจผมไม่อยากรับแบนนะมันปลดได้
แจกกล่องมึงดิมึงไม่ต้องยิงพวกมันแล้ว
ไอ้เฮดี้ก็รีบจะเลยสั่งกูไม่ใช่เบมนะไอ้สัตว์ยัดแม่
ถ้า2,000มันก็มึงไม่ตายแล้วเสียเวลา
แจกของได้แล้ว
ไว้ผมจะให้ดักเอาให้ดักเอาให้ดักเอากูให้ดัก ไปวันนี้กูจะเอาให้มาดักไอ้ห่ามาถึงก็ปากแซบเลยคือมาถึงมันก็ปากแซบอะใช่ปะล่ะ มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เปิดอันนี้ไม่ใช่ยิวด้วย
อันนี้ไม่ใช่ยิวด้วยเออด่าก็ตามไม่ใช่ยิวด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้ยิวไอ้โง่ไอ้ควาย
แต่ผมด่าชื่อที่มีมันรู้สึกมีแบบ มันมีไม้แทรกซ้อนนะรู้สึกนะ เหมือนมึงอยากแตกนะเฮียทาคาชิอะอยากแตกนะไอ้เฮียอะ กูว่าละหาตัวละมีตัวแจเอาตายเปล่าควาย
เอาแม่งนี่เชี่ยเนี่ยแอคเหรอไอพีโร่
แอคเหรอเออแอคเหรอแอคเหรอแอคเหรอซีโร่ทูเหรอแอคเหรอ นี่ นี่ไม่ต้องเล่นนั่นแหละ ไม่ต้องเล่นนั่นแหละใครปักแซบแก๊งมันเชื่อกูดิ แต่มันมี3 แก๊งมันมี300ทุกคนเลยวะเฮียแก๊งมันรวยวะเฮีย มันมีคนเดินยิงหัวกูไอสัตว์มึงเนียนเหรอไอสัตว์ฮะมึงเนียนเหรอฮะเนียนเหรอฮะฮะเนียนเหรอไอสัตว์ฮะฮะเนียนเหรอฮะ
ไอ้ควายอย่างโง่เลยปัญญา
กระมือแตก กระมือแตกเอาดิเอาดิวันนี้กูเอาดักอ่ะวันนี้กูเอาดักอ่ะวันนี้กูเอาดักแค่แหละ
อย่าดึงดิมึงยิงกูให้ตายดิ
ไม่ต้อง ยิงห้ามยิงยุเคยได้ยินไหมน้องยิงห้ามเหมือนยิงยุทุกคน กูเอาให้สุดวันนี้บอกเลยกูเอาให้สุดนะครับคือบอกเลยว่าตัวไหนปากแซบอ่ะบอกเลยมึงยิงห้ามอะไรกูยิ่งทำอย่างนั้นแค่แหละ มึงยิงห้ามกูยิงทำเพื่อแหละ ต่อ ตีกันเชียงไปทั้งคลิปเลยละกันวะเนี่ย คลิปนี้ก็ตีกันเชียงทั้งคลิปไปเลยละกันคือแบบว่ายน้ำอ่ะเออฝึกกล้ามแขนกล้ามขาหน่อยละกันนะ
เดี๋ยวกูเปิดบังคับใส่แล้วไอ้เหี้ยพวกนี้
นี่คือน้ำเพี้ยนะเฮ้ยแค่ปริศนา
<laughs>
ตายป่ะ แลนช่วยกูด้วย
ยิงบอล
จะตาย
มันด่าแต่มันหมดแรงกันทุกคน
เอา RPG มายิงดิ
RPG มายิงดิเหี้ยเดี๋ยวก็ตกตายอีกไอ้สัตว์เว้ย
ได้ไหมไอ้ยู
นี่จำคลิปได้ไหมจำไม่ได้ตายก่อนดิคือตายก่อนจำมาดีฮะ
ยิวคนไหน
มึงเล่นเลย
เอามันดึงกูอีกแล้ว
เดี๋ยวคลิปมันจะน่าเบื่อเพื่อน
ก็มึงเบื่อกูไม่เบื่อไงกูสะใจ
จะน่าเบื่อ
ไอ้ตัวไหนวะไอ้ตัวไหนวะไอ้ตัวไหนวะ
เวลาไม่ได้เล่นหรอกมึงยิว
ใครวะไอ้เหี้ย
แดงออกไปก็จบ
กูจำให้ดักกูเอาให้ดักนั่นแหละกูหวั่นไส้ทุกคนเดี๋ยวผมไปทุกคนเดี๋ยวผมค่อยไปเดี๋ยวแจกกล่องนะครับ
กระจอก
ลุมเบิร์น4-5 คนไหนเหี้ย
เอาดิเอาดิเอาดิเอาต่อดิเอาดิมึงก็ได้อยู่มึงก็แบบแค่นั้นแหละ
ใช่ครับ
เอ้ย ใครเบื่อก็ถ้าใครเบื่อผมก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะผมหมั่นไส้มันจะแบบว่าให้เราจะจัดเลยนะทุกคนกูหาตัวยิงดีกว่ากูหาตัวยิงกูดิกูหาตัวยิงกูดิ มันมีตัวยิงกูอะ ไอ้เฮียเดียไอ้เฮียเดียเหรอมาเด้มาเด้มาเด้ปาปิยองใครอีกใครอีกใครอีกมีใครอีก มีใครอีก
อันมานานแล้ว
อยากจะพูดจะขาดนะครับพิมพ์ไอ้08ไม่มีใหม่วะ ไอ้08ไม่มีใหม่วะ เดี๋ยวมาเดี๋ยว
มันมึงดูมันยิงมันยิง
มันยิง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 เลยนะพูดไม่จบเลยฮัลโหลมันยิงเลยอะฮัลโหล
ไม่มาเย็ดไอ้เหี้ยคนไม่เอาหรอกแบบนั้น
ใช่ใช่ใช่
ใช่
อ่า
ใช่ใช่
ไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอ ไม่ตายเหรอ
ถ้าจริงมึงดัดดีไอ้โง่
มายิงอ่ะ
เยี่ยวมึงเยี่ยวมึง
อ่าฮ่า สวัสดีทุกคนปากแซ่บกันทีมันต้องโดนต่อทุกคนนั่นแหละเข้าใจปะคือมันปากแสบเออใช่ไปจากของบ้านมันอยู่แล้วเดี๋ยวกูจะดึง
อ้าวมันดึงกูกลางน้
อ่าฮ่า
อะไรยิงโดนแต่เท้าไอ้เหี้ย
ำไอ้ยิงไงยิงไงยิงไงเอายิงไง
เยอะไงยิง
โดนนะ
เฮ้ยได้กูกันดุนกูกันให้
อาการไทยรักกันดีรักกันดีรักกันดีแต่ก็ตายเหมือนเดิมรักกันดีแต่ก็ตายเหมือนเดิมนะทุกคนเห็นไหมผมว่าผมจะหยุดแล้วนะแต่คือมันก็ยังปากแซบไม่เลิกทุกคนเห็นไหมมันต้องเอาสักหน่อยไอ้เหี้ยเด็กเสิร์ฟยิมไม่ไหวทุกคน นะ เอาสักหน่อยละกันเอาสักหน่อยละกัน เอาสักหน่อยละกัน บารมีเอิญเอ้ยมึงนับถือเมียกูเหรอนับถือแฟนกูเหรอ เอางี้ทุกคนผมรู้ทุกคนผมรู้วิธีผมรู้วิธี ผมติดมาแล้วแจกของนะ ได้เวลาแจกของทุกคน มีใครบ้างมีใครบ้างวะมีใครอีกวะมีใครบ้างวะ
ไปทีละชุด
ใบดับขยับแจ็คมีใครอีกเปล่ามีใครอีกเปล่ามีใครอีกหรือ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 เปล่าฮะ
เว้ยทำเหี้ยเพื่อนกูสัตว์
รักเพื่อนรักฝูงก็ตายเป็นแก๊งกันทั้งนั้นอ่ะ
เออในเหี้ยเจอข้างทางกูเห็นขาย20 30มาหมาไม่เอาเลย
ใช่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 
เอากูดิ
ยิงกูตายไปหรอก
อุ้ยผิดคนผิดคนผิดคน มีใครอีกหรือเปล่ามีใครอีกหรือเปล่า ผมว่าผมครับผมเตะผมทุกคนผมวิ่งทำมาบอกว่าอันนี้มันจะร้อนจริงทุกคน ผม
มึงอย่ายิงกูดิเฮ้ยยิงมัน
ผมแล้วทุกคนผมจะทำอะไรกูจะเตะมันแล้วก็แจกกล่องทุกคนแจกกล่องเลยละกัน ก็แจกกล่องเลยละกัน
มีเอิญปะเนี่ย
ใช่
กูไม่ทำอะไรมึงเลยไม่ทำเหี้ยยิงกูในปาปิยองน่ะ
เอาของมาแจก
เอาของมาแจก นี่เราทุกคน
พวกมึงอะไร
มีไหมเปล่าความมีไหมเปล่า
ไปเลยยิว ไอ้เด็กเหี้ยนั่นน่ะขยะ ทำตัวปัญญาอ่อนยิวทิ้งไปเลยยิว
เบนเอาไปก็จบแล้วไอ้เหี้ย
แจกของเลยละกันนะครับก็
คือก็มันปากดีก่อนเองมาตื่นเต้นเหี้ยบ้า
ใช่ป่ะพูดถูกนะ ว่าจะมาเล่นปกติซะหน่อยนะครับ อันนี้300ใช่ป่ะ4ป่ะ
ไอ้ปริศนาอยู่
3อุ้ยผิดเซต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 
อะไร
ผมแจก350เสร็จแล้วนะครับทุกคน2 3 4บอกเลยว่ากูแจกของมึงไม่ได้ของหรอกแค่นั้นแหละ นั่นแหละ ทุกคนบอกเลยว่าใครได้มาล้อจริงคือโดนยิงอาจจะเปิดไปต่อได้เตะออกเลยละกันก็ไม่ต้องเอาของละกันนะว่าจะแจกของก็ไม่ต้องเอาละกันไอ้เหี้ยว่าจะมาปกติซะหน่อยมาเดี๋ยวแจกของแจกของแจกของหน่อยเดี๋ยวผมว่ากล่องเยอะไปเพราะ330เสร็จแล้วเนี่ยเอากล่องสัก20 25กล่องพอทุกคนก็เก็บไว้แจกคลิปอื่นบ้างไอ้เหี้ย
จะเตะผมออกจะเตะเพื่อนผมออกซื้อด้วยนะครับเพื่อนผมลงมาไม่ได้ครับ
ก็
สมควรแล้วไงปากดี
ก็ไปอีกคนหนึ่งเลยละกันก็ไปอีกคนหนึ่งเลยละกันนะก็ไม่ต้องเอาของหรอกทำไมหรอไม่เอา
ยูเพื่อนยูเพื่อน
ทำไมหรอทำไมหรอ
เบาๆเพื่อน
ทำไมหรอทำไมหรอทำไมหรอ
อา
ริกาโตะมาทำไมอาริกาโตะอ่ะอีกคนปะอาริกาโตะอีกคนปะอีกคนปะ
ยูเบา
ปาปยองอีกคนปะปาปยองอีกคนปะฮัลโหล ปาปยองอีกคนเปล่าเอาอีกคนเปล่าปาปยองอ่ะอีกคนนะเปล่าปาปยองเอาอีกคนเปล่ามึงอ่ะ
ดึงหน่อยครับบักยูดึงหน่อย ยูบัก
น่าเบื่อเพื่อน
ไอ้ยูเด็กคิดบ้า
อ่ะมึงเบื่อกูไม่เบื่อมึงเบื่อกูไม่เบื่อทำไมหรอมึงเป็นอะไรสั่งกูได้ฮัลโหลฮะ ฮะมึงอย่ามาเกาะกูดิมึงอย่ามาเกาะกูดิมึงมาเกาะให้กูยิงมันนะฮัลโหลไอ้เหี้ย เหมือนกูไม่รู้มั่ง
ตื่นเต้นเหี้ยหนาไอ้ควาย
เนี่ยคุณตี้เนี่ยไอ้เหี้ยหัวตี้เนี่ยไอ้เหี้ยสั่งเหี้ยหนาไอ้สัตว์หัวพ่อกูเหรอไอ้สัตว์ฮะ ไอ้เหี้ย เปิดเซิร์ฟเองไหมมึงสั่งขนาดนี้เปิดเซิร์ฟเองได้ไหม
หานี่คุณแม่งกลับไม่ยั้งเลย
ไอ้เหี้ยอะดิเงียบไปดิไอ้เหี้ยหัวตี้กูเนี่ยสั่งไอ้เหี้ยกูไม่ใช่เบ้มึงไอ้สัตว์ที่กูยิงเพราะมันยิงกูพอดีแค่มันปากดีใส่กูพอดีกูไม่ทำตามมึงพูดมึงจำไว้ด้วย
น้อย
มันยิงกูพอดีไอ้น้องเข้าใจปะ กูไม่ได้ทำตามมึงมันยิงกูพอดีอ่ะกูบอกเลยร้อนจริงมาร้อนจริงเนี่ยโดนยิงอาจจะไม่ร้อนแต่โดนเตะไม่ได้ของแกกนะครับไม่ได้ของแกกมันเข้าซึมไม่ได้นะครับแต่คือมันต้องรอเวลาคุณดาวไม่รู้เท่าไหร่นะแต่เขาเดี๋ยวเขาได้นะครับ แต่นานพอตัวนะครับกล่อง
มายูแล้วกดหน้าเซฟเพื่อยูที่ไม่ได้ออกอย่างเงี้ย
มันบังกันเละเทะเลย
ไปเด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 
ไม่ได้เลย ไอ้เหี้ยก็ดูดไปเลยสักกล่องควาย
เอ้ยรู้สึกว่าเงียบขึ้นเยอะเลยว่ะ
อะไรนะ
เงียบขึ้นเยอะเลย
แต่ของเงียบขึ้นเลย
เออ
เงียบหัวกันเนี่ย
เงียบขึ้นเยอะเลย
พวกเด็กมันตื่นเต้นยูมันอยากออกคลิปก็อย่างนี้แหละไอ้เหี้ยเด็กตื่นเต้นอ่ะ
ออกคลิปไม่ว่า มันปากดีมันเป็นเสียงดังผมไม่ว่าหรอกแต่มันปากดีไอ้เหี้ย
มันตื่นเต้นเลย
หิวแสงหิวแสง
มันเข้าเซิร์ฟไม่ได้อะตอนเตะ
เดี๋ยวจะเตะอ่อยคนนึงเมื่อกี้ใครพูดนะ
ดีแล้วเอ้ยดีแล้วมันไม่ต้องให้พวกมันได้ของ
เอ้ยเก็บทำไมอะพูดดีคนเมื่อกี้พูดทำไมพูดอีกดีจะได้เตะอีกตัวด้วยเอา
เออดิไอ้สัตว์พูดอีกดิเหี้ย พูดเหี้ยหนาไอ้ควาย
พวกกันไม่ใช่หรอรู้สึกพวกกันจะได้เตะให้หมดแต่เหมาทั้งแผงอะไหนเมื่อกี้คนไหนพูดนะเมื่อกี้คนไหนพูดนะปาปิยองเหรอหรือใครพูด
ปาปิยอง
อากุระเหรออากุระเหรออากุระพูดเหรอ
ปาปิยองยิวเนี่ย
ฮะ
ไหนใครเก่าแอดมินกูอยากโดนแบนแอดมินอยู่ไหน
ไปแบนหรอกไปแบนหรอกอย่าไปท้ากัน ไอ้นี่เหรอ
แอดมินอยู่ไหน
มึงเพื่อนมึงเหรอฮะมึงเพื่อนมึงเหรอ
แอดมินอยู่ไหน
มึงเพื่อนมึงเหรอซากุระ
ซากุระพ่อแอดมินอยู่ไหน
ซากุระพวกมันหมดเลยพวกมันหมดเลย
ที่ไหนวะ
เมื่อกี้
พวกมันไอ้ควาย
เฮ้ยมันอยู่
จะมาต้องเอาแค่แหละ หมดยังหมดยังเพื่อนมันหมดยังดูเงียบดีแล้วน่ะ
ปริศนาอีกแล้วปาปิยอง เยอะ
ไม่ปาปิยองไม่น่าใช่มั้งไม่รู้อ่ะ
ไม่ใช่พวกมัน
จริงปะเนี่ย ใช่ปะเออก็ไปเลยละกันอยู่ทำไมอ่ะ
เด็กในดิสมันหมดเลยปริศนา
ปริศนาเอ้าแล้วจะอยู่ทำไมอ่ะอยู่ทำไมอ่ะก็ไปให้หมดอ่ะเออ เอาให้ร้อนมันโดนยิงไม่ร้อนใช่ไหมมันต้องโดนเตะ มีคนอ้าว
ผมไม่ได้พูดนะ
เออบิ๊กบูมมันไม่มาทำตัว เอ้ยมันทำตัวดีมันทำตัวดีปล่อยมันไปมันทำตัวดีไปสักคนหนึ่งแล้วกันให้มันไปสักคนหนึ่งมันทำตัวดีคนนี้ไม่พูดเลยจริงไม่พูดเลย
ผมเล่นเงียบๆนะ
เออใช่เงียบปล่อยไปสักคนแล้วกันมาระเบิดแล้วนะ ระเบิดแล้วนะมาเก็บของดีให้แคนเองอ่ะเองไม่ต้องไปให้แคนเองนะแคนเองมันปักดีใช่ปะเอาใช้เองเลย ระเบิดนะระเบิดนะ
ครับพี่เอาเลย
บอกเลยร้อนอ่ะ <laughs> กูบอกเลยนะครับใครจะได้บ้าอะไรบอกเลยว่ากูไม่รู้สึกผิดและเสียใจที่สิ่งที่กูทำไปนะครับเพราะว่าสมควรอ่ะ
500ไม่แตกทำไม
ก็แค่กระเป๋ามาเหอะกระเป๋าไม่ได้คิดอะไรมากอยู่แล้ว
แย่นะ
ยูเอากระเป๋า500มาแตก
เรียกได้50
เอาไปเถอะกระเป๋าว่าไม่ได้มีค่าหรอก
เหรอ มันก็ดี
เฮ้ยมาเองเบามาเองช็อตอะฮัลโหล มาเองช็อตมาเองช็อตไม่ได้ยิน
มันบอกขอหัวตัวหน่อย อย่างนี้
เติมเอาซะ
ต้องแจก300แล้วต้องแจก300
เติมเอาซะ เอ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยวได้ยินไหม
คุณดาวหมดไปจังวะทำไมคุณดาวหมดไปจังอ่ะมันคุณดาวไปจังวะไอ้ห่า
10 นาทีมั้ง
ยูเทพไม่รวมกลุ่มก็พวกมันนะเพราะ
อะไรพวกอะไรป้า
อะไรมันอยู่ในดิสมันครับพวกมึงอะ
แก๊งมาเท่านั้นแหละไอ้เหี้ยแต่กูปล่อยอ่ะตัวไหนปากไม่แซ่บกูปล่อยไว้แหละแค่แหละ
เออเฮียเขามาเล่นเฉย
ไอ้ อย่ามาคิดมากคลิปแล้วกูบอกเลยมันร้อนแค่ไหนมันร้อนแน่นอน
เออ
ฮ่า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 
พี่โมป่ะเดี๋ยวพวกผมไปโถม
ไปดิ
ไปดิเขาตลกคอนสั่งทำอะ
กูไม่ได้ไปหรอกกูพูดเล่นกันแหละ <laughs> ทุกคนหมั่นไส้มานานทุกคนคือแบบคลิปที่ผ่านๆมาที่ผมแจกของผมไม่ได้เตะพวกมันนะครับแต่คลิปนี้คือแบบเห็นแบบมันด่าไม่พักก็คือแบบกลัวเหนื่อยก็เลยแบบให้ไปพักบ้างละกันเตะแม่งเลยละกันตอนแจกของนะเพราะว่าไอ้พวกนี้คือมันแบบมันเรียกว่าดีกว่าความอดทนมันสูงอะทุกคนคือมันโดนยิงมันก็ไม่ร้อนแล้วไงเข้าใจปะก็แบบสงสารไปมันด่าผมเหนื่อยก็เลยแบบเตะออกเลยละกันไม่ต้องเอาของนะพักอยู่เฉยๆทุกคนเลยก็สำหรับคลิปนี้ใครบอกน่าเบื่อบอกเลยว่าอย่างที่บอกไปมึงเบื่อกูไม่เบื่อไอ้เหี้ยคนในตี้กูเป็นควยอะไรมาสั่งเรื่องหนาไอ้สัตว์อีกอย่างหนึ่งคือใครบอกว่า มันจะดราม่าหรือทำอะไรไม่ถูกใจใครแต่บอกเลยว่ากูไม่เสียใจที่กูทำไปนะกูสะใจชิบหายเลย <laughs> ทีหลังถ้ามันมาอย่างนี้อีกทุกคนตอนจะแจกของผมก็จะเตะมันอีกแคนมึงอ่ะอย่าหวังจะได้ของเลยโอเคปะรอบหน้านะกูเห็นแล้วว่าแล้วแคนสีแดงๆกูก็ว่าอยู่ใครหล่อยยิงหลังกูเยอะแยะนะครับไม่ต้องเอาของทุกคนบอกเลยว่าจะดราม่าในกลุ่มอะไรร้องไปนะกูไม่สนใจทุกคนยังไงสำหรับวันนี้คงขอจากไว้ทุกคนขอบคุณทุกคนที่ดูจบครับ <laughs> สมน้ำหน้า